โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming อีกแล้วครับ ตามเช่นเคยกับเกม Attack on Titan Mobile นะครับ และวันนี้ผมจะมาสปอยเนื้อหาของผ่ามัธยมไททั่นตอนที่ 4 แล้วนะครับผมนี่ก็ต่อจากเดิมเลยนะครับมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราจะมาเริ่มทำการสปอยเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมา และแล้วเนื้อหาของตอนที่ 4 เราเนี่ยเริ่มก็จะอยู่ที่ว่าพวกเอเรนามินอะไรเนี่ยกำลังจะเดินคุยกันอยู่ครับผมเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าร้อนซะด้วยแล้วก็ชมรมที่พวกนี้ได้ไปอยู่เนี่ยที่แบบโดนเลือกให้ไปอยู่เนี่ยพูดง่ายๆก็คือโดนเลือกให้ไปอยู่ก็คือชมรมทำความสะอาดกำแพงเนี่ยเขาก็คือคุยกันอยู่นะครับว่าจะเป็นชมรมที่ค่อนข้างจะเบื่อแล้วพอหันมาดูอาร์มินอีกทีเนี่ยถามอาร์มินไปว่าอาร์มินช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนแล้วนะนายยังจะห่มผ้าห่มนั่นอีกแล้วอาร์มินก็บอกว่าฉันก็ห่มนะแล้วก็พอดูผ้าห่มอีกทีนี่คือน้ำเหงื่อไหลออกมาเต็มๆเลยครับผม และต่อจากนั้นเนี่ยก็คือหลังจากผ่านไปสักพักพอพวกเขาเนี่ยเดินมาถึงชมรมเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่ริโกครับผมแต่ว่าเอเรนเนี่ยคือคิดในใจว่าไม่อยากจะไปชมรมนี้เลยว่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นชมรมที่แบบค่อนข้างจะน่าเบื่อมากเลยครับผมไอชมรมทำอาหารเนี่ยไอไม่ใช่สิทุกคนชมรมทำความสะอาดกำแพงนะครับแล้วก็คือรุ่นพี่ริโกก็บอกว่าฉันอาจจะต้อนรับพวกนายอย่างดีเลยนะด้วยอุปกรณ์พวกนี้และมันเป็นอุปกรณ์ที่พวกนายต้องรักษามันเอาไว้ให้ดีและอุปกรณ์พวกนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคนมันคือพวกแบบอุปกรณ์ทำความสะอาดธรรมดานะทุกคนแล้วก็พอพวกเอเรนเห็นอุปกรณ์นี้คือคิดแล้วแบบโอ้โหอะไรครับเนี่ยก็คือต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการทำความสะอาดมันก็ปกติแหละนอนทุกคนและหลังจากนั้นรุ่นพี่ริโกก็บอกว่าได้เวลาแล้วแหละที่พวกนายน่ะต้องไปทำความสะอาดพวกแจนอะไรนี่ก็คือค่อนข้างจะเบื่อมากเลยแต่รุ่นพี่ริโกนี่คือบังคับบอกว่าชมรมอื่นนะไม่มีที่สำหรับพวกนายแล้วเหลือแค่ชมรมนี้แหละนะและทีนี้ก็เรียบร้อยครับผมทุกคนเนี่ยแบบยืนทำความสะอาดอย่างน่าเบื่อเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พวกเอเรนเนี่ยก็นึกถึงคนอื่นนะครับส่วนพวกไรเนอร์เนี่ยก็คือแบบสบายในชมรมอื่นเบลทูธคริสตานี่ก็คือแต่ละคนเนี่ยแบบสบายสบายชิวๆส่วนพวกแอนนี่ก็คือสบายในชมรมอื่นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกนี้นี่คือรีบเลือกชมรมไงทุกคนส่วนเอเรนอะไรเนี่ยก็คือแบบเบื่อในชมรมไอ้พวกชมรมทำความสะอาดกำแพงและต่อมาเนี่ยก็มีสาวๆเดินผ่านแล้วหัวเราะพี่แจนของเราครับผมที่ว่าพวกนี้มาทำความสะอาดในเวลานี้เหรอแจนของเราก็เลยแบบหงุดหงิดมากเลยผมและเขาเนี่ยกระโดดออกไปจากหน้าต่างในขณะที่ทำความสะอาดแล้วก็กระโดดออกมาปุ๊บนี่คือขาสั่นไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยืนโชว์เท่แล้วบอกว่าฉันน่ะจะไม่อยู่ชมรมโง่ๆแบบนี้อีกแล้วและพี่แจนเราก็วิ่งครับผมแต่ว่าในขณะที่กำลังจะวิ่งวิ่งหนีเนี่ยพี่ริโกก็โผล่มาพอดีครับผมด้วยความเร็วสูงจากอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติแล้วก็วาร์ปมาตีตูดของแจนอย่างแบบสนุกสนุกทีหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นก็คือทุกคนเนี่ยมองรุ่นพี่ริโกกันเลยครับผมว่าเฮ้ยอะไรกันนะอุปกรณ์นี้มันชื่อว่าอะไรทำไมมันเฟี้ยวจังแล้วทำไมถึงใช้มันบินได้เนี่ยแล้วพวกเอเรนก็คือรีบมาหารุ่นพี่ริโกแล้วก็ถามนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยรุ่นพี่ริโกก็บอกว่าเนี่ยเหรอมันคืออุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิตินะและเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการ มันคือง่ายๆว่าเป็นอุปกรณ์ลับของชมรมทำความสะอาดกำแพงเลยแหละครับทีเดียวแล้วก็รุ่นพี่ริโกะก็บอกว่าถ้าพวกนายอยากใช้น่ะ พวกนายก็ต้องทำการทำความสะอาดทั้งกำแพงให้เรียบร้อยแล้วก็ทุกชั้นให้สะอาดและหลังจากนั้นถึงจะได้แบบรับอนุญาตในการใช้งานและหลังจากนั้นเนี่ยพี่แจนของเราก็นึกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไปโชว์สาวๆได้พี่แจนก็เลยแบบ รีบเปิดเกียร์ความเร็วสูงและหลังจากนั้นเนี่ยพี่ริโกะก็เห็นว่าพวกเอเรนกับแจนนี่คือไม่ธรรมดาจริงๆทั้งสองนี่คือต่างทะเลาะกันว่าใครจะทำความสะอาดเยอะกว่าจากที่ทีแรกเนี่ยไม่อยากจะทำความสะอาดเลยและเอเรนเนี่ยคิดในใจอย่างเดียวครับผมว่าจะใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติในการสังหารพวกไททั่นส่วนแจนนี่คือคิดคนละแบบแหละว่าจะแบบเอาไปโชว์สาวๆแต่ละคนนี่ก็คือความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะครับนี่และหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็คือแบบทุกคนเลยนะครับกวาดด้วยความเร็วที่แบบสูงแล้วก็สะอาดไปเลยทีเดียวนะครับคือรุ่นพี่ริโกะมาเห็นทีนี่ก็คือแบบเห็นว่ามันสะอาดจนแบบเหลือเชื่อและหลังจากนั้นรุ่นพี่ก็บอกว่าโอเคเลยพี่จะให้พวกหนูนะใช้อุปกรณ์ได้แต่ว่าคือจริงๆเนี่ยอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติมันแบบได้รับอนุญาตให้ใช้เฉพาะปี2เป็นต้นไปนะครับแต่เนื่องจากรุ่นพี่ริโกเห็นความพยายามของพวกเอเรนเนี่ยก็เลยแบบให้ใช้ไปเลยก็ได้เนาะและหลังจากนั้นพอมาถึงเวลาฝึกใช้อุปกรณ์เนี่ยพี่เอเรนของเราก็คือยืนแบบคือในไอตัวทดสอบแบบการฝึกใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติในการทำ balance เนี่ยเอเรนของเราก็คือนอนคว่ำอยู่ครับคือทำไม่ได้จริงๆและหลังจากนั้นเนี่ยรุ่นพี่ริโกก็เดินมาดูบอกว่าถ้าเกิดว่านายทำไม่ได้แล้วก็นายน่ะก็จะโดนส่งไปชมรมอื่นอย่างเช่นชมรมอื่นๆนะและหลังจากนั้นก็คือชมรมพวกนั้นก็จะมีแต่พวกไททั่นและเอเรนเนี่ยไม่อยากจะเป็นแบบนั้นเอเรนก็คือเตรียมตั้งท่าด้วยความเฟี้ยวแล้วก็บอกว่านี่แหละจะเป็นท่าของฉันแต่ปัญหาก็คือหลังจากที่อยู่ในท่านั้นได้สักพักเนี่ยเอเรนของเราก็ตกเหมือนเดิมครับผมและแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแต่ละคนก็บอกว่าไม่นะเอเรนนายจะต้องโดนส่งไล่ออกจากชมรมงั้นเหรอและต่อมาเนี่ยเอเรนของเราก็คือพูดออกมาว่าไม่สิหรือว่าอุปกรณ์อาจจะพังก็ได้นะและต่อมาพวกมิคาสะก็บอกว่าใช่อุปกรณ์นี้อาจจะแบบมีปัญหาก็ได้และหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูที่พวกแจนอีกทีนะครับคือพวกแจนนี่คือใช้อุปกรณ์กันเป็นแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะทำความสะอาดกำแพงอย่างโชว์เท่เลยนะครับแล้วพวกคอนนี่นี่ก็คือแบบไวกว่าแจนเยอะพวกนี้ก็เลยแบบต่างแข่งกันทำความสะอาดแล้วก็โชว์ skill อุปกรณ์นะครับส่วนทางด้านของเอเรนเนี่ยก็คุยกันอยู่นะครับและมิคาสะก็คือบอกว่ามันอาจจะมีปัญหากันได้นะคะคุณพี่และคุณพี่ริโกก็บอกว่าไม่อุปกรณ์พวกนี้นะได้รับก็คือเหมือนกับว่าเป็นแบบกว่าจะได้อุปกรณ์พวกนี้มาเนี่ยรุ่นพี่รุ่นเก่าๆที่ทำความสะอาดกำแพงแล้วก็มันมาจากตังและเหงื่อของพวกเขาแล้วก็คือมันน่ะเป็นอุปกรณ์ที่ทำมาด้วยแบบวัตถุดิบขั้นสูงและมันน่ะไม่มีทางพังหรืออะไรได้และหลังจากนั้นเนี่ย รุ่นพี่ริโกะมาดูอีกทีเนี่ยมันมีรอยแตกครับผมแล้วมันแตกทุกคนโอ้โหเห็นแล้วตึงเครียดเลยเมื่อกี้นี่คือแบบกำลังจะโชว์เท่อยู่เลยว่าแบบมันไม่มีทางพังหรอกแต่พอมาดูอีกทีนี่มันแตกอยู่นะครับรุ่นพี่ก็เลยแบบไม่กล้าพูดอะไรออกมานะครับและต่อมาเนี่ยลุงฮันเนสเดินมาครับผมและลุงฮันเนสก็บอกว่าเดี๋ยวลุงน่ะจะสอนวิธีการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเองเอเรนต่อมาลุงก็คือมาด้วยความเร็วอย่างเท่แล้วก็เอาอุปกรณ์มานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยลุงเราก็คือสวมใส่อุปกรณ์แล้วก็โชว์ drift เกียร์อย่างเท่นะครับแต่ที่ไหนได้หัวไปชนกำแพงครับผมเพราะว่าอุปกรณ์มันพังไงทุกคนแล้วมันก็ควบคุมไม่ดีนะครับและต่อมาเนี่ยก็คือในวันต่อไปรุ่นพี่ริโกเนี่ยรีบแอบเปลี่ยนอุปกรณ์ครับผมและวันต่อไปจะเป็นวันตัดสินของเอเรนนะครับว่าเอเรนเนี่ยจะสามารถจะได้อยู่ในชมรมนี้ต่อหรือว่าจะโดนไล่ออกนะครับและในวันนั้นเนี่ยก็คือเนื่องจากอุปกรณ์เนี่ยไอริโกมันแอบเปลี่ยนแล้วไงทุกคนและหลังจากนั้นก็คือง่ายๆครับผมว่าใช้ได้นะครับและต่อมาก็คือเอเรนเนี่ยสามารถควบคุมตัวเองแล้วก็ใช้อุปกรณ์นั้นได้อย่างเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันแบบมันโดนเปลี่ยนแล้วไงและหลังจากนั้นทุกคนก็คือมองเอเรนด้วยความมั่นใจที่ดีมากเพราะว่าเอเรนน่ะนายทำได้แล้วนะเอเรนและแบบทุกคนก็คือดีใจแล้วก็แสดงความยินดีส่วนรุ่นพี่ริโกนี่คือแอบยิ้มอยู่ด้านหลังที่ว่าแบบดีนะที่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามันอุปกรณ์อันที่แล้วมันพังโอ้โหทุกคนอันนี้ก็คือสงสารรุ่นพี่ริโกแล้วก็จริงๆควรสงสารเอเรนมากกว่านะครับแต่ก็ช่างมันนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือซาชาได้เอาหัวลงไปที่พื้นแล้วก็สัมผัสได้ว่ามีไททันกำลังจะวิ่งมาและทีนี้เนี่ยทุกคนก็คือรีบวิ่งไปแอบหลังต้นไม้ในใกล้ๆตรงเนี้ยทุกคนและหลังจากนั้นก็คือพวกไททันน่ะตามมาป้ายสีก็คือง่ายๆว่ามาแบบมาทาสีใส่กำแพงและหลังจากนั้นเนี่ยก็คือแบบรุ่นพี่ริโกก็บอกว่าเพราะเหตุผลนี้แหละที่มีชมรมทำความสะอาดกำแพงของเราขึ้นมาก็เพราะว่าไอ้พวกไททันน่ะมันชอบมาทำร้ายกำแพงโดยที่ว่าแบบเอาสีมั่วซั่วมาทาบนกำแพงยังไงล่ะรุ่นพี่รุ่นเก่าๆเนื่องจากทนไม่ไหวเขาก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างชมรมนี้ขึ้นมายังไงล่ะพวกเราก็เลยจะแบบรักษาชมรมนี้เอาไว้แล้วก็คอยทำความสะอาดกำแพงต่อมาก็คือเอเรนเนื่องจากทนไม่ไหวเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปใส่เดี่ยวใส่ไททันแม่งเลยทุกคนแล้วก็คือพอเอเรนเราเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วสูงแต่ว่าเนื่องจากใช้อุปกรณ์เนี่ยและเขาก็คือมาด้วยความเร็วสูงมากและต่อมาก็คือง่ายๆครับผมหัวทิ่มกำแพงอีกลายนึงครับผมต่อจากลุงฮันเนสก็เอเรนเนี่ยแหละทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเต็มไปด้วยสีของไททันเลยทุกคนที่ไททันมันทาไปเมื่อกี้แล้วก็โดนเหยียบแล้วแบะเลยทุกคนและหลังจากนั้นไททันก็วิ่งกลับไปครับผมและแล้วตอนของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็คือ ตอนจบตอนเนี่ยก็คือเอเรนมันแบกอยู่ตรงเนี้ยทุกคนและหลังจากนั้นก็คือแบบโอ้โหไม่น่าเลยเอเรนนายนี่ก็แบบบ้าจากการไททันซะเหลือเกินแต่ก็ยังสู้ไททันไม่ได้อยู่ดีแล้วก็จบลงกันไปแล้วนะครับกับตอนที่4นะครับแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าไว้ในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำการสปอยเนื้อหาของตอนที่5นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คือคงต้องจบกันไปแล้วนะครับแล้วก็ ท้ายคลิปก็อยากจะขอบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยพูดไวไปหรืออะไรยังไงเราก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเนื้อหาไม่ครบหรือว่าแบบมีความผิดพลาดในข้อมูลอะไรยังไงเนี่ยเราก็ขออภัยกันอีกรอบนึงด้วยนะครับแล้วเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากรับชมของแท้แบบในแบบเรื่องมัธยมไททั่นเนี่ยเราก็สามารถไปดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ทางพวกแบบ AIS Playbox อะไรพวกนี้ก็จะมีนะครับ Bilibili ก็มีเหมือนกันนะครับเราก็สามารถไปดูกันได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปละบ๊ายบาย